บอนด์ยีลด์สหรัฐอายุ สอง ปี พุ่งทะลุ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามนาทีตามเวลาไทยค่ะ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สอง ปี อยู่ที่ระดับ สี่จุดเจ็ดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากแตะระดับ สี่จุดเจ็ดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ สิบ ปี อยู่ที่ระดับ สี่จุดหนึ่งเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สามสิบ ปี อยู่ที่ระดับ สี่จุดหนึ่งแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะสั้น ดีดตัวสูงกว่าระยะยาว ส่งผลให้ตลาดพันธบัตรสหรัฐเกิดภาวะ inverted yield curve ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณเศรษฐกิจถดถอย โดยเฟดจัดการประชุมนโยบายการเงิน มีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ตลาดคาดการไว้ และส่งสัญญาณว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคมค่ะ อย่างไรก็ดีนายเจอโรมพาวเวล ประธานเฟดกล่าวแสดงความมุ่งมั่นในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปเพื่อสกัดเงินเฟ้อ คำกล่าวของนายพาวเวลส่งผลให้นักลงทุนคาดว่าวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดจะยาวนานกว่าที่คาดไว้ ขณะที่ตลาดปรับเพิ่มคาดการณ์เพดานสูงสุดของอัตราดอกเบี้ยของเฟดสู่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสูงกว่านั้นในปีหน้า จากเดิมที่คาดการณ์ที่ระดับ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่นักลงทุนยังคงจับตาตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในวันพรุ่งนี้ โดยนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าตัวเลขจ้างงานเพิ่มขึ้นเพียง สองแสนห้าพัน ตำแหน่งในเดือนตุลาคม หลังจากเพิ่มขึ้น สองแสนหกหมื่นสามพัน ตำแหน่งในเดือนกันยายนค่ะ